สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับการสุ่มของ และก็มีในทางด้านของชุดระดับทองนะคะ ชุดที่ 4 แล้วทุกคนมาใหม่ ซึ่งรูปแบบการสุ่มก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมีของรางวัลสำหรับการสุ่ม smoke นะคะ skin ร่ม skin ปืน มีอัญมณี 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ skin buggy อัญมณีนี่ได้ตอนที่ 120 ครั้งนะคะ จะได้ 1 ชิ้น การสุ่มก็ 1 ครั้ง 60 UC 10 ครั้ง 540 UC นะคะ ของรางวัลอื่นๆในวงล้อก็จะมี skin ปืน VSS นะคะ สวยมาก skin ปืน AK โคตรสวย อันนี้มันเหมือนเป็นธีมเดียวกับทางด้านของชุด ดูดิ ควีนฟาโรสีเดียวกันเลยนะคะ skin หมวกนะ skin หมวกก็โคตรจะเข้านะคะ เหมือนมาเป็นเซตเดียวกันเลยทุกคน แล้วก็มี skin ปืนทอมสันของแรชมพูนะคะ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋า โอ้โห สวยจัง ในส่วนของชุดนะคะ ชุดทองเนาะ ก็รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีแบบเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่สวยเหมือน 3 ชุดก่อนหน้านี้เลย แต่สีก็สวยดี ขาวม่วงน้ำเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแลก ส่วนหัวของชุดระดับทองนะคะ ใช้ 3 อัญมณี ส่วนชุดนั้นใช้ 6 นะคะ skin ปืน AK ใช้ถึง 4 เลยเหรอ VSS 2 ชิ้นนะคะ skin หมวก 2 แล้วก็ท่าอีก 1 ชิ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือโคตรเกลือนะ ค่อยเอาไปแลก แล้วก็จะมีค่าความโชคดีด้วย การันตีสูงสุดคือครบ 100 แต้มนะคะ ก็จะได้ในส่วนของอัญมณี 1 ชิ้นนั่นเอง ถ้าดวงดีมากๆเนี่ยก็คือไม่ถึง100ก็ได้มานะคะ อันนี้ก็จะมีแบบระยะเวลาด้วย ถาวรด้วย โอ้ ชิ้นแรก ทอมสัน ไปต่อ 20 นะคะ ชั่วคราวรัวๆเลยเว้ย ที่ห้อยกระเป๋า ก็จะสุ่มจน UC หมดแล้วกันนะคะ เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวของใกล้ออกค่อยไปสุ่มอีกยกหนึ่งทีหลังเลย เก็บไว้ก่อนนะคะ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากเท่าไหร่ เรามีตังค์ค่อยมาสุ่มอีกทีนึง <laughs> เพราะว่าเซตของอันนี้เนี่ย สุ่มไปงบไม่เกิน 30,000 UC แน่ๆนะคะ ของได้เกือบครบ 50 ผ่านไปนะคะ อัญมณียังไม่โผล่มาเลยทุกคน 100 แล้วเหรอ ขนาดครบ 100 เต็มๆมันยังไม่มาให้เลย จะมาไหมเนี่ย มาแล้วนะคะ คือโคตรเกลือเลยนะ ได้ตัน 100 เนี่ย 1 ชิ้นผ่านไป <laughs> เหลือ UC 2,400 นะคะ <sighs> ค่าความโชคดี 40 กว่า หมวกทั้งนั้นเลย ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ สรุปได้สุ่ม 111 ครั้งเหรอ โอ้โห อัญมณีก็ไม่โผล่ทุกคน พอแล้วนะคะ ก็ได้เป็นในส่วนของชั่วคราวทั้งหมดเลยนะคะ ทุกชิ้นเลย แล้วก็ได้อัญมณีมาแค่ 1 ชิ้น <laughs> ถ้าสุ่มจนครบ 120 ก็ได้อัญมณีมาอีก 1 ชิ้นนั่นเองนะคะ เหมือนกันทุกรอบเลย สุ่ม 100 กล่องแรกเนี่ย จะโคตรเกลือ แต่ถ้าสุ่มอีกยกหนึ่งอย่างเงี้ย อัญมณีจะออกดีมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอพักไปก่อน ทอมสันสวย สวยมาก ลื่นเลยไหม มีไอติมอยู่ ถ่ายคลิปไปกินไอติมไป ดูดิมันโคตรเข้ากับชุดอะไรวะ ติดตรงปาก ควีนฟาโรนะคะ เดี๋ยวเปิดหมวก หน้าล็อบบี้ อื้อหือ เข้ากันกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเคก็สุ่มกันไปพอประมาณ <laughs> สุ่มเหมือนไม่ได้สุ่มนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันอีกทียกหลังๆนู่นเลยนะคะ กดรับของรางวัลนะคะ ของรางวัลสุ่มครบนี่คือขี้เปียกมากนะ บอกเลย หยุด หยุดตรงนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็จะไปรีวิวให้ตอนท้ายคลิปนะคะ ตรงห้องเชียร์ปาร์คนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย